สวัสดีครับ ผมทนายด้วง สุเชน ทั่วทิพย์ครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เอาเรื่องประสบการณ์ในการทำงานในอดีตมาเล่าให้ฟังนะฮะ ในขณะนั้นก็ประมาณ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผมเป็น สมาชิกสภาจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ ในขณะนั้นก็มี เพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นสมาชิกสภาจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย อยู่ด้วยกันนะฮะ ก็พา จำเลยคนหนึ่ง มาพบที่บ้าน ดูสำเนาคำฟ้องแล้วก็ปรากฏว่า ถูกฟ้องในข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง ในเวลากลางคืน พี่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่เป็นคน ไปประกันตัวมันเอาหลักทรัพย์พี่ไปประกัน เงินสด สองแสน บาท สอบข้อเท็จจริงแล้วก็ปรากฏว่า เอ่อ ทรัพย์ที่เป็นของกลางในคดีเนี่ยค้นได้ที่บ้านของจำเลย แล้วก็ทรัพย์ที่เป็นของกลางในคดีเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ผลิตเพื่อส่งออกเท่านั้น ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย ในชั้นจับกุมและในชั้นสอบสวนเนี่ย จำเลยให้การรับสารภาพ ผมก็เลย แนะนำพี่เขาบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่า รับสารภาพดีกว่าครับ ก็เอา เอาตังค์ประมาณ สองหมื่น ที่พี่เขามาถึงเขามายัดใส่กระเป๋าผมเนี่ย ผมก็ดึงตังค์แล้วก็เอาไปใส่กระเป๋าพี่เขาคืน บอกพี่เขาว่าเรารักๆกันพี่ เออผมแนะนำไปตรงๆงี้ดีกว่า เสร็จพี่เขาก็ ลากลับ พาจำเลยกลับไป วันรุ่งขึ้น ก็ไปเจอพรรคพวกเขาก็บอกโอ้เมื่อวานเจอเฮียเขาเฮียด่าด้วงเละเลย ถามว่าด่าเรื่องอะไรเขาบอกมันใช้ไม่ได้ มาหามัน มันไม่ช่วย มันบอกให้รับสารภาพ ปรากฏว่า ผมก็ไม่รู้จะทำไงฮะ ก็ บอกคนที่มาเล่าให้ฟังว่าบอกเราก็แนะนำตรงๆ ก็เขาเขาเขาไม่เชื่อเรา เราก็ไม่รู้จะทำไง ปรากฏว่าอีกประมาณ สักเดือนกว่าๆ เดือนกว่าๆ ก็ ไปเจอจำเลยเนี่ยที่ศาลฮะ จำเลยเขาก็ยิ้มยิ้มกับผม เขาก็มาที่ศาลก็เหมือนตั้งท่ามาสู้คดี ผมก็ ถามทนายเขาซึ่งรู้จักมักคุ้นกันฮะเคารพนับถือกันอยู่ ถามว่าเออ พี่ครับทำไมพี่ถึงรับทำคดีนี้ฮะมันเคยไปหาผมผมปฏิเสธ ไม่ไม่รับทำคดีให้ เขาก็บอกว่า เราเป็นทนายด้วงใครมันมาจ้างเรา เราก็รับไว้ หลังจากนั้นอีกสักประมาณสองเดือนกว่าผมก็เจอสจที่มาหาผมที่พาจำเลยคนนี้มา เขาก็บอกว่า มันหนีเวลาด้วงไอ้จำเลยคนที่พี่พาไปหาเนี่ย รู้งี้เชื่อด้วงก็ดี พอผม ไปเจอพี่ที่เป็นทนายที่รักกันเนี่ยผมก็ถามเขาว่า พี่ ไอ้คดีนี้สรุปว่ามันเป็นไง เขาบอกว่ามันถามพี่ว่ามันจะรอดไหม พี่ก็บอกว่ารอดไม่รอดศาลเป็นคนตัดสินนี่ ถ้าอยากเองอยากรอดเองก็หนีไปดิ มันก็เลยหนีไปเลยเราพูดเล่นๆแท้ๆ ก็เรื่องนี้ก็ มาเล่าให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์นะฮะ บางที คนมีคดีมีความเนี่ยเราแนะนำไปตรงๆเนี่ยเขาไม่เชื่อฮะ ต้องให้โดนกับตัวเองคือโดนศาลสั่งปรับไปสองแสนจำเลยก็หนีไป ไอ้ส่วนตัวผมเองนี่ก็ยังคิดมาถึงทุกวันนี้ว่าเอ๊ะเรานี่มัน มันโง่มันฉลาด ถ้าเรารับรับคดีซะเราก็ได้เงินมาใช้เรากลับปฏิเสธไม่รับคดีแล้วก็ เป็นเหตุให้เขา พวกเราต้องถูกปรับไปถึงสองแสนเพราะจำเลยมันหลบหนี ก็เอาย่อๆเท่านี้ฮะเอามาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ เอ่อผมเองก็คงเอาเท่านี้ก่อน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ